แบบไหนครับนี่ มายังไงนี่มายังไง มาแบบไหน ไม่ไม่อยู่หลังครับ
ตัวไหนนี่
โอ้ เอาครับซ่อนแหครับ
เอา แหที่สามมาซ้อนนั่น
เร็วเร็วเร็วด่วนด่วน
เดี๋ยวหมกกันแน่ปะ
โอ้แหวานประโดเลยป่ะ
อ๋อ เจ้าฮะ
<laughs> แหประโดครับแหได้ประโดจัดการเลย
เร็วนี่
ใส่อยู่ซื้อใดครับ อยู่ประมาณไหน
มันแต่มันไม่ใหญ่หรอกน่าจะทั้งฝูงแบบมันเหมือนเข้าทั้งฝูง
ใหญ่บ่ อ๋อ มันเป็นปลา
สบายเลย
กลุ่มเป็นหมูนะครับอ่าเป็นหมูครับโอ้ย
โอ้เฮ้ยอะไรใหญ่เลย
เอาเร็ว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 
แบ่งสามส่วนเนี่ย
เอาเอาเอา
ใส่ดักเกงในผสมเลย
อ่า
สามส่วนเลยนะ
เตรียมการเป็นอย่างดีนะครับซ่อนเนี่ย
ใส่ตรงซอก
มารถทั่วหนึ่งนะครับอยู่นี่นี่
น้อยเป็นบึ้มไม่ไตรเลยไตรเลย
แหเท่าไหร่ที่ อยู่ในน้ำอ่ะ
ตอนนี้
เอ็นเกลียวอยู่อยู่อยู่
ขึ้นอยู่นี่นี่
เอาครับ แหประโดอัดลงไปอีกครับเอา
เออจะอยู่
<laughs> เต็มบังเต็มบัง
เออเตียงเชื้อใจเรื่อยๆเฮ้ย
เต็มบัง จะอยู่หรือไม่อยู่
เตียงเชื้อใจเรื่อยๆนะ
ว่ามันไม่หลายบ่อยู่นี่นี่ โอ้พ่อใหญ่พ่อใหญ่
ลาฝูงอะไร
อะไรอะไร
ปลา
มีอาการครับมีอาการ
เอ๊ะเตียวเดี๋ยวลาสวายน่ะนะ
อ่าระวังด้วยครับปลาสวายครับ <laughs>
เนี่ย เมียนเชื้อ เมียนเชื้อก็จับนี่ก็ เตียงเตียงมูลมูลมาเรียกเชือกนั่งไร ถ้าไม่มีไม้บ้านจับเลยไม่ได้สบาย
สิบกว่าตัวนะครับ สวายครับ เอาเก็บ เก็บกู้เรียบร้อยแล้วครับตุ้มแหลากขึ้นแล้วครับ เอาเลยครับเอาแล้ว แบบไหนครับนี่ มายังไงนี่มายังไง มาแบบไหน ไม่ไม่อยู่หลังครับ อู้ อู้เอาโอ้ เอ้ย โอ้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  แบบไหนนี่แบบไหนนี่ โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้เด้อ
โอ้ เอา เอามาเบิดทั้งไม้ทั้งอันต่อเลยตัวนี้เอา มาเป็นกองทัพครับมาเป็นกองทัพเอา เอา เอา โอ้โอ้ นอกแหอีกเอา โอ้ย เอาเอา กี่ตัวกี่ตัวอยู่นี่
กี่ตัววะ
เป็นสิบครับ
เจ็ดแปดเก้า
สิบกว่าตัวสิบกว่าตัวครับ
สิบตัวครับเนี่ย สิบตัวตั้งตะเพียน
โอ้โห โอ้ย
เอาไงโอดิเอาไงข้างบนเลย
เออเออเออ
เซียนเอ้ยแก
นี่ครับ ฉะเดียวครับสิบกว่าตัวครับ
เดี๋ยวเราจะสับไปไหนอ่ะ
เอ้ท่านผู้ชมมา
อ่า ทีมงานจากไหนครับนี่ ห้วยเสนงครับ เอาไปเต็มอายะเลย <laughs> โอ้
เป็นบองไกล
ได้ฝูงหนึ่งครับได้ฝูงหนึ่ง สวายครับล้วน
กี่ตัวพี่ฝูงนี่
สิบกว่า
สิบกว่าบ่ ของผมตัวที่สิบนะ ของผมตัวที่สิบ
อ่า
หยอกเซียนแหนะครับ เดี๋ยวเขามันไส้เขาโยนปลาให้ผมจริงๆเงี้ยงปัก เครื่องในครับ
นี่ครับ อ๋อมันๆนะครับพี่น้อง นี่ครับเกมนะว่าสงบนะครับปลาใหญ่ก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ รอรุ่นอ่าร้อยโลนะครับนี่ครับ
พี่น้องเอ้ยแหเดียวนะครับ